ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำโครงวงกลม เริ่มที่ทำปอมปอมแบบนี้ เราจะใช้เครื่องทำปอมปอมอันนี้นะคะ หาซื้อได้ในแอปส้มราคาไม่แรงค่ะ แล้วก็ใช้ไหมพรมห้าพายเลือกสีที่ชอบได้เลยค่ะ ทริคในการดึงไหมพรมคือเราจะหาปลายไหมพรมจากก้นไหมนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เราได้ไหมพรมที่ดึงแล้วโฟโฟแบบนี้ค่ะ มาเริ่มทำลูกปอมปอมกัน กางเครื่องปอมปอมออกนะคะ เขาจะมีสองแขนแบบนี้ แล้วก็เอาไหมพรมมาพันที่แขนแต่ละข้างของเครื่องทำปอมปอมเลยค่ะ พันไปเรื่อยๆจนเต็มเลยค่ะ เราจะพันทับ สองถึงสาม รอบนะคะ จะได้ลูกปอมปอมที่หนาๆแน่นๆค่ะ พอพันครบแล้วก็ตัดไหมพรมทิ้งได้เลย เสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมกับแขนอีกข้างหนึ่งของเครื่องทำปอมปอมค่ะ ใช้ไหมสีเดียวกันเลยนะคะ เป็นการบริหารข้อมือที่ดีมาก พอพันครบทั้งสองด้านแล้วก็จะได้แบบนี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดครึ่งไหมพรมให้รอบวงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไหมพรมสีเดิมมามัดตรงกลางนี้นะคะ เขาจะมีร่องอยู่ค่ะ มัดปม สองถึงสาม รอบ เอาให้แน่นเลยนะ จากนั้นก็แกะเครื่องทำปอมปอมออกเลยค่ะ ดึงแขนดึงขาออกมา ปึ๊บ ก็จะได้ลูกปอมปอมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัดไหมส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ ค่อยๆทำลูกปอมปอมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เอาให้ได้ตามจำนวนลูกปอมปอมที่ต้องการเลยค่ะ ทำตอนว่างตอนไหนก็ได้นะ เอาแบบเพลินๆเลย อันนี้เราใช้ประมาณสิบลูกนะคะ จากนั้นก็มาทำโครงวงกลมกันค่ะ เราใช้สะดึงที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะ ดึงห่วงด้านในออกมานะคะ หาริบบิ้นหรือไหมพรม แล้วก็เอามาพันให้รอบสะดึงเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้โครงวงกลมของเรามีความหนาขึ้นนะคะ เวลาที่ติดลูกปอมปอมลงไปก็จะได้ติดแน่นอยู่ทนค่ะ พันประมาณ สองสาม รอบนะคะ แล้วก็เก็บปลายริบบิ้นเข้าไป โดยใช้ปืนกาวแบบนี้ค่ะ จะได้โครงวงกลมประมาณนี้เลย จากนั้นก็เอาลูกปอมปอมที่ทำไว้มาติดบนโครงวงกลมให้ทั่วเลย เราจะติดสลับสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ จะได้ดูมีมิติ เสร็จแล้วค่ะฐานหรีดของเรา ต่อไปทำของตกแต่ง เริ่มวาดรูปที่ต้องการได้เลย อันนี้เราจะวาดเป็นตัวการ์ตูนคริสต์มาสนะ วาดเสร็จแล้ว ก็มาเริ่มปักเลย ปักตามเส้นที่วาดไว้เลยนะคะ แอบพลิกมาดูด้านหลังจะได้งานฟูๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆปักไปเรื่อยๆจนเต็มทุกรูปเลยนะ ปักเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ดึงขาตั้งออกมานะ แล้วก็จะค่อยๆมาตัดขนน้องให้เข้ารูปค่ะ ค่อยๆตัดห่วงออกทีละห่วงนะ แล้วก็ตัดขนน้องให้ฟูๆเลย ตัดเสร็จเรียบร้อย เก็บขนให้สะอาด จากนั้นก็มาปักรายละเอียดเล็กๆกันค่ะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมกับไหมพรมได้เลยนะ เริ่มปักจากตาของน้องก่อน แล้วก็ปักแก้มให้ลุงซานต้า เสร็จแล้วแกะงานออกมา พลิกด้านหลัง ตัดไหมส่วนเกินออก แล้วก็ทากาวที่ด้านหลัง ทาให้ทั่วเลยนะ อันนี้จะเป็นกาวขาวนะคะ สามารถใช้กาวลาเท็กซ์กันได้นะ เสร็จแล้วก็รอให้กาวแห้ง พอกาวแห้งแล้วก็ตัดน้องๆออกมาได้เลยค่ะ เล็มขอบผ้าทิ้งออกให้หมด น่ารัก สุดท้ายตกแต่งหรีดคริสต์มาส เราจะใช้ไหมพรมตุ้มๆแบบนี้มาพันให้รอบเลย ใครไม่มีไหมพรมหรือว่าไม่อยากพันก็ได้เลยนะ เอาตามสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอางานที่เราปักไว้แล้วก็ลูกปอมๆมาลองวางทาบก่อนนะคะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ใช้กาวติดได้เลยค่ะ เราใช้ปืนกาวเหมือนเดิมนะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ติดกาวเสร็จแล้วคือน่ารักมาก สุดท้ายผูกริบบิ้น เอาไปแขวนตกแต่งได้เลย ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะ ทำไม่ยากแล้วก็ออกมาน่ารักใจฟูสุดๆ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะ Merry Christmas ค่ะ
ririsu.